บรรยากาศเช้านี้ที่ตระกูลตอฟาร์ม ฟาร์มหมูป่าแห่งบ้านทับบา เมืองพล จังหวัดขอนแก่น วันนี้มีลูกค้ามาเยี่ยมชมฟาร์มแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่ตี 5 ครึ่งกันเลยทีเดียว เลยนำเสนอเมนูพิเศษ เป็นก้อยดึกนะครับ อันนี้คือก้อยดึก เมนูก้อยดึกจ้างเชฟมาจากแดนไกล อันนี้ของฝากจากแดนไกลเหมือนกันนะครับ มีสองกลมทั้งหมดนะครับ สองกลมของฝากจากแดนไกล คนที่ได้รับยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ไม่ได้มีแค่กลมเดียวนะครับ มีอีกเยอะ ขั้นตอนการทำก้อยนะครับ มันต้องพิถีพิถันตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกซื้อเนื้อ อันนี้เราได้เนื้อมาจากเขียงแห่งเมืองพลนะครับ เขียงแม่แปร เจ้าดังแห่งเมืองพล เนื้อสดใหม่ทุกวัน นำเสนอตัวนี้คือ แม่แปรส้มต่อน
เอาน้ำมา
ติดต่อได้เลยนะครับ ที่บ้านเพกนะครับ
ขวดเนี่ย
อันนี้คือวิถีอีสานนะครับ
ในห้องผม
ชนบทลาวแท้ๆ เลยนะครับผม ชนบทลาวแท้ๆ ที่อำเภอพล ใครสนใจมารับประทานได้ มาสั่งได้ที่ตระกูลตอฟาร์มนะครับ